สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานเนียวเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับเกม ขุมทรัพย์แห่งแอชเท็ค หรือเกมสาวถ้ำนะครับเนาะมา จัดไปจัดไปครับผมมาบุกป่าจักหน่อยมื้อนี้เอา ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อเนาะพอมีแฮงทำคลิปต่อไปก็แล้วกันจัดไปครับผมมาปรับเบ็ดก่อนก่อนอื่น มาจัดไปเบ็ดร้อยครับผม จัดไปเปิดเทอร์โบ มาทุน สามพันสองร้อย จัดไปครับผมเออมา โอ้ยเนาะ ไปโตเอาเขาโบนัสเสย ปาดมาไว้อีหลีครับผม มาไว้เท เนาะ โอ้โห วิบวับอีกบ่นี่ มาไว้ป่านนี่ วิบวับอีกบ่ โอ้ยมาไว้แต่เกลือครับผมอือหือ โอ้ย เกลือดีมีคุณภาพครับผม โอ้โห อีหยังของเจ้าเนี่ยบ่แตกเลยตีโอ้โห เออมาบังใหญ่ๆบังใหญ่ๆนี่โอ้โห สวยงาม อืม ไว้เกิดได้ใส่อยู่โอ้โห มีอีกบ่ มาให้เบิดเออ อือหือสวยงามครับผมรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีโอ้โห จัดไป โหดโหดครับผมอือหือ ระดับเมกะเข้าไปแล้วโอ้โห หมื่นสาม แปดร้อยโอ้โห เกินไปหัวหน้า อือหือ โอ้ย เอาได้คิวต่ออยู่สิบเรียบร้อยโอ้โหไว้เกิดอีกได้ใส่บ่เอาได้ใส่เสย โอ้โห รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผม ได้ไปอีก สองพันสองร้อยแปดสิบ โอ้โหสวยงามรวมรางวัลทั้งหมดกัน ได้ไปหมื่นหกครับผมโอ้โหหมื่นหกหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม โอ้ยถือว่าบ่ธรรมดาครับผมสิได้วิบวับซะละวะนี่เนาะ เอาไป ไปต่อก่อนเดี๋ยวค่อยวิบวับ เอ้ย โอ้โหเจียบ่ลงช่องสอง ไปต่อ เอ้ยเนาะ ไป เกลือแล้วผมว่า มันเกลือแล้ว ผมว่ามันแนวเกลือแล้วนี่ มันเกลือแล้วเออยัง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 บ่เกลือเท่าใดอืม ไปต่อ อีกจักน้อยอีกจักน้อย โอ้ย เอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสรอบสองฟรีนี่ฟรีครับผมโอ้โหมา จัดไปจัดไป มา เออสวยงามมาถึงก็แตกเต็มหน้าไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหมา เอาน้อยเพี้ยนเอาน้อย มา จังหวะนี้เออสวยสวยงามอือหือขี่บลงช่องสามว่ะ เอาไป มาหน่อยเออสวยงามครับผม อืมบ่ไหลเห็นเลยวะ เอาสวยงามบังใหญ่ๆเออเจลงไว้เกิดสองตัวเรียบร้อยเออไว้ตัวบักใหญ่เลยครับผมตัวบักเอียบเลยวะ เออดอกนี้หมื่นเจ็ดครับผมหมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบไป อือหือมาโหดอีหลี โอ้โห ต่อจากนั้นก็เกลือครับผม เอ้ยเนาะเกลือแล้ว โอ้ย มา ได้ไปทั้งหมดหมื่นเก้าสี่ร้อยเก้าสิบเนาะครับเนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซานแนวน้ำเด้อครับเด้อ มือนี่ก็เสาเสาที่เปียว่าพอครับผมแตกแล้วก็แยกง่ายบ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ